สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นักศึกษาทุกคนนะคะ นักศึกษาวันนี้นอกจากจะเรียนพร้อมกันแล้วก็ยังมีเรียนออนไลน์ ใครไม่มาก็เรียนแบบนี้ไปก่อนนะคะ วันนี้ในเรื่องของการเรียนรู้ของเราวิชาอะไรนะ
ประวัติศาสตร์ชาติไทยค่ะ
โอเค น้องปิ่นตอบได้ไวมากประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะ ความภูมิใจของชนชาติไทยเนี่ย สิ่งที่เราจะภูมิใจที่สุดก็คือสถาบันหลักของชาติ ซึ่งประกอบไปด้วยอะไร
ชาติ
ชาติ ชาติ
ศาสนา
ชาติ
พระมหากษัตริย์
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เรียกว่า องค์ประกอบหลักสถาบันหลักของชาติคือสามสิ่งนี้นะคะ ซึ่ง ก่อนประเทศไทยเราจะมาเป็นแผ่นดินอย่างเงี้ย บรรพบุรุษของชนชาติไทยนะคะ เรียกว่าบูรพมหากษัตริย์ไทยเนี่ยต้องเสียสละ แสดงความพระปรีชาสามารถทั้งความเสียสละ มานะอดทนมีความรู้ด้านการรบ ยอมแลกเนื้อตัวเองเพื่อแผ่นดินไทยให้ลูกหลานได้อยู่ ดังนั้นพวกเราต้องตระหนักแล้วก็มีความรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ บูรพมหากษัตริย์ไทยเนี่ย นอกจากจะเป็นท่านจะยอมแลกร่างของท่านแล้วนะ แลกแลกแลกเนื้อตัวเองเนี่ย เพื่อผืนแผ่นดินไทย พลีชีพทุกอย่าง ยังยอมสละพื้นที่บางจุดของประเทศไทย เพื่อที่จะกอบกู้ อิสรภาพ คือไม่ให้คนไทยไปเป็นทาสเป็นทาสของชนชาติอื่น ยอมเสียทีละเล็กละน้อย ดังนั้น ก็จะมีหลายๆส่วนว่า เอ๊ะ ทำไม ตรงนี้เราถึงโดนไป แผ่นดินตรงนี้เราทำไมหายเป็นของประเทศนู้นประเทศนี้ อันนี้ไม่ต้องไปเสียใจ เราต้องภูมิใจ ต้องตระหนักถึงความรัก ชาติบ้านเมือง รักกษัตริย์ของไทย พระองค์ทุกพระองค์ของกษัตริย์ไทยตั้งแต่เริ่มมาเนี่ย ยอมสละผืนแผ่นดินเพื่ออิสรภาพ เพื่อความเป็นไทยของชนชาติไทย ไม่ให้เราไปเป็นทาสใครอ่ะ ใครจะมาค้ามาขายอะไรมาได้หมด จะมาทำการค้าที่ประเทศไทยก็มาได้ ซึ่งการแลกเปลี่ยนการค้าเริ่มแรกเขาเอาสินค้าเรามามาขายให้เราก่อน ต่อไป กษัตริย์ไทยรวมถึง เชื้อพระวงศ์ทุกพระองค์ ก็นำสินค้าของไทยเนี่ย ไปเปิดตลาดให้ทั่วโลกรู้ นั่นก็คือความน่าภาคภูมิใจของคนไทยที่เรามีสถาบันหลักคือพระมหากษัตริย์ ในวันนี้นะคะพูดถึงชาติ ตอนเช้า ได้ยินเสียงอะไรแปดโมงเช้า
เพลงชาติ
เพลงชาติ
เสียงร้องเพลงชาติ แปดโมงเช้าต้องร้องเพลงชาติเคารพธงชาติ แล้วทีนี้เราร้องเพลงชาติวันละกี่ครั้ง
สองครั้งค่ะ
สองครั้ง
ตอนไหนมั่ง
ตอน
ตอนเช้ากับตอนเย็น
ตอนหกเออตอนแปดโมงกับวันตอนหกโมงค่ะ
ค่ะ ใช่ นั่นคือความรักชาติของเรา ซึ่งคนไทยปฏิบัติกัน ถือเป็นขนบประเพณีนะคะ หลักปฏิบัติที่คนไทยนับถือมาตั้งนาน น่าภูมิใจนะ เรามีเพลงชาติได้ร้องเป็นของตนเอง ตื่นเช้ามาเคารพธงชาติ ดึงธงชาติขึ้นธง หกโมงเย็นดึงธงลงก็ร้องอีกรอบหนึ่ง ประเทศอื่นเขาไม่มี ถ้าได้ยินเสียงเคารพ เอ้ย เสียงร้อง เสียงเพลงชาติเปิดที่ไหนก็ยืนตรงเถอะ มันไม่น่าอายหรอก เขาจะได้รู้ว่าเราคือคนไทยนะคะ ทีนี้สถาบันต่อไปก็คืออะไรนะ
ศาสนา
ศาสนา ศาสนานี่ เดี๋ยวในนี้มีใครนับถือศาสนาอะไรบ้าง
ศาสนาคริสต์
น้องปิ่นศาสนาอะไรคะ พี่หนาวนับถือศาสนาอะไร
ศาสนาพุทธ
พุทธ เราไหว้พระก็คือพุทธ คือศาสศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำท้องถิ่นเราเลยนะคะ ศาสนาก็มีหลายศาสนาที่ประเทศไทยคนไทยเราสามารถนับถือได้ ไม่บังคับ เพราะทุกศาสนาก็สอนให้เราเป็นคนดี เป็นคนมีจิตใจโอบเอื้ออารีนะคะ เป็นการรู้จักแบ่งปันทุกศาสนาสอนเหมือนกันหมด และต่อไปก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ที่ครูพูดถึง โดยความเป็นมาของชนชาติไทยเนี่ย รู้ไหมประเทศไทยเรามาจากไหนมาเมื่อไหร่เกิดเมื่อไหร่พี่หนาว เคยเคยดูเคยศึกษาบ้างไหมคะ อย่างเมื่อสักครู่ที่ครูได้เปิดสไลด์เปิดคลิปให้ดูนะคะ อันนี้ถ้ามีเวลาก็ไปเปิดดูได้ตลอดที่เพจกศนครูจะลงไว้แล้วนะ จะมีประวัติศาสตร์ชาติไทยเรื่องเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ครูจะลงว่างๆมีเวลาว่างก็เปิดดู โดยเฉพาะเรามีลูกเด็กเล็กแดงอะเปิดให้เขาดูเถอะเขาจะได้มีความรักชาติขึ้น เป็นการปลูกฝังขึ้นนะคะ ความเป็นมาของชาติไทยเนี่ย ภูมิหลังต้นกำเนิดไทย ก็จะมีนักค้นคว้าชาวตะวันตกได้แสดงวิธีการค้นคว้าสืบค้น ต้นตอของชาติไทย เขาบอกว่าเขาสืบไว้น่ะมันมีอยู่สองวิธี วิธีทางตรงก็ได้แก่การสำรวจ ค้นคว้าเดินทางไปสำรวจในพื้นที่ต่างๆที่ให้เห็นประจักษ์กับตนเองว่าตรงเนี้ยเป็นแหล่งกำเนิดเก่าของคนไทยล่ะ คนไทยเขาเริ่มมาตั้งอยู่ตรงนี้น่าจะประมาณเท่านี้เท่านี้ก็จะมีนักภูมิศาสตร์ไปดูด้วย นักประวัติศาสตร์โบราณคดีต่างๆ ดูจากสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ อันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นการสำรวจโดยวิธีทางตรงนะคะ และโดยวิธีทางอ้อมก็ได้แก่นักวิชาการต้องค้นคว้าจากหลักฐาน ประเทศต่างๆ ทางประวัติศาสตร์ของชาตินั้นๆ อย่างเขาจะสืบประเทศไทยเนี่ยก็จะค้นคว้าเอกสาร ที่ชนชาติอื่นๆเข้ามาประเทศไทยเมื่อไหร่ นะคะเขาจะบันทึกเกี่ยวกับชาตินั้นๆไว้ในแง่บวกแล้วก็แง่ลบ หรือเอกสารการค้นคว้าของนักวิชาการชาวต่างชาติ ชาวต่างประเทศเนี่ยก็จะรวบรวมเขียนรายงานเอาไว้ นั่นก็คือ คนไทยนะคะชาวไทยกำเนิดเมื่อไหร่มายังไงนะคะ ทีนี้ แนวคิดต่างๆว่าคนไทยได้มาจากไหน อันนี้เราต้องไปศึกษาเยอะเพราะว่านักวิชาการแต่ละคนพูดไม่เหมือนกัน ค่ะก่อนที่จะ เข้าสู่เนื้อหาต่อไปเดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้ดู ไปพร้อมกับนักศึกษาก็ทำแบบทดสอบหลังบทเรียนใน ไปที่ แบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ ในหน้าที่ เก้า ให้ทำไปสัก โอ้มันมียี่สิบข้อครูให้ทำสิบข้อก่อนนะคะ นะคะแล้วก็ มาเข้าสู่เนื้อหาในช่วงต่อไปค่ะพี่หนาวปิดลูก ทำแบบทด